สวยเหมือนก้อนขี้เลยใส่ได้หนึ่งอันดีครับว้าวอะไรวะเนี่ยหมุนได้ไหมหมุนฮะ ใครเป็นคนที่เก่งนะเก่งๆยอดเลยผมนับถือเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะรู้สึกว่าอาจจะต้องตามนี้แหละแต่ทีนี้คือ ไม่ใช่นี้แหละ เดี๋ยวก่อนนะมันต้องมีวิธีการทำให้แบบว่าดูแล้วมันสวย เฮ้ยอันนี้ได้เยี่ยมเห็นไหมมันเข้ากันเลยเป๊ะแล้วก็ให้อันนี้มันเป็นสีแดงไหมไม่ใช่เอ้ยใช่เฉยเลยเฮ้ยดีดูดีดูดีแสดงว่าอันนี้ไม่ถูกมันเลยไม่ติดกันต้องหาอันที่มันถูกก่อนอันนี้จะเป็นอันนี้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวอยู่ไหนวะนี่นี่นี่ ได้แล้ว2ชิ้น2ชิ้นนี้ไม่ได้ประกอบเข้าด้วยกันใช่ไหม ไม่ใช่คนละส่วนกันทุกคนอันนี้ได้ อ่ะเป๊ะเยี่ยมไข่ชิ้นหนึ่งนะชิ้นใหญ่ มาราธอนที่สุดเลยชีวิตนี้ แล้วก็นะทุกคนนี่ได้ไม่ใช่ เฮ้ยมันเป็นภาพแบบภูเขาไฟเนาะแต่ว่าภูเขาไฟที่